เรียนต่อชั้นมัธยมปลายในหลักสูตร Business Program ตอบโจทย์ชีวิต ตอบโจทย์การศึกษาในโลกยุคใหม่ ที่ไม่เป็นเพียงแค่การท่องจำอีกต่อไป หลักสูตร Business Program หรือ BP ของโรงเรียนสุรนารีวิทยา หลักสูตรการศึกษาของนักเรียนหญิงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่สนใจในเส้นทางสายอาชีพ และการบริหารธุรกิจโดยเฉพาะ หลักสูตรของเรามุ่งมั่นว่า การศึกษาจะต้องไม่เป็นเพียงแค่การท่องจำ แต่เน้นย้ำให้นักเรียนได้เชี่ยวชาญผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในสหกรณ์ของโรงเรียน การทำงานในธนาคารโรงเรียน การแข่งขันทักษะทางวิชาการ การันตีด้วยการเป็นตัวแทนระดับภูมิภาค ในการประกวดเขียนแผนธุรกิจเชิงสร้างสรรค์ของสถาบันปัญญาภิวัฒน์ คว้ารางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ในการประกวดโครงงานอาชีพ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รองชนะเลิศอันดับ 2 ในการแข่งขัน Academic War ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย นอกจากนั้นทางหลักสูตรของเรายังจัดการศึกษาให้นักเรียนได้ไปศึกษาดูงานในสถานประกอบการจริง เพื่อสร้างประสบการณ์และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในโลกแห่งอนาคต และหนึ่งในตัวชี้วัดที่สำคัญก็คือ นักเรียนในหลักสูตร Business Program ของเรา ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ในรอบ Open House และ Portfolio ได้มากกว่า 80% เลยทีเดียว หากสนใจที่จะเตรียมความพร้อมเรื่องการศึกษา เพื่อต่อยอดในเส้นทางสายบริหารธุรกิจและสายอาชีพแล้วล่ะก็ สามารถสมัครเพื่อสอบคัดเลือกศึกษาต่อ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในหลักสูตร Business Program หรือแผนศิลป์ธุรกิจได้เลยนะคะ เปิดประสบการณ์ชีวิตในโลกธุรกิจที่มากกว่า ได้ใบเบิกทางในเส้นทางสายอาชีพและการศึกษาต่อ ต้องเลือกหลักสูตร Business Program ของโรงเรียนสุรนารีวิทยาเท่านั้นค่ะ